นานุย นานุยจอยขอโทษจอยพูดเล่น
น้องปองฮุกจับปลามาเผื่อเยอะเลย เอาไปเผาเผื่อป้าหนุ่ยด้วยนะจ๊ะ
เราเราเราจอยอ่ะ
กลับไปกินปลาข้างเหลืองเลยไป character นานุย ที่จากการวิเคราะห์ <laughs> คิดว่าเป็นคนที่ โตกว่าวัยตัวเอง เพราะว่านานุยความจริงอายุแค่สิบแปดเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว เป็นคนที่ยึดมั่น เออ เป็นคนที่มีหลักการอุดมคติ แม่นยำชัดเจนแน่วแน่ เป็นคนที่สวยที่สุดในเกาะ <laughs> อันนี้คือความเหมือน โจ้ยทำข้อมือไว้ให้กับเออะแต่มันดันไปก่อนอะ
เฮ้ย สวยอ่ะ มาขออันหนึ่งดิ ทำให้หน่อยทำให้หน่อย
ได้ดิ แต่ว่าคงไม่สวยเท่าเส้นนี้นะ เพราะว่า อันนี้มันพิเศษจริงๆอะ ส่วนที่ไม่เหมือนก็นิสัย ความจริงที่รู้สึกว่าเบสนิสัยของเจนกับนานุยไม่เหมือนแล้วก็วิธีการพูดเอาตรงๆถ้าเป็นเจนเจนคุยกับเพื่อนเจนก็คงไม่แบบว่าขอบใจจ้ะ ไม่ว่าไงอะไรอะไรอย่างงี้รู้สึกว่าแบบมันต้องนิ่งขึ้นแต่ก็มีความที่แบบไม่ได้เป็นคนที่สุภาพมากภาษา เนี่ยภาษายากมากแบบว่า นงโจ้ยปงตอนอ่านบทตอนแรกที่ไม่รู้ความหมาย แปลว่าอะไรอ่ะก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องของภาษาแล้วก็พยายามเล่นให้ดูเด็ก แต่ก็ โตกว่าวัยนิดนึงเอาตรงว่าทุกคนน่ารักมากยังไงก็ขอฝากติดตามชมละครเรื่องกล้าทะเลด้วยนะคะเร็วๆนี้ทางช่องไทยพีบีเอสค่ะ เจอกันค่ะ